โย่สวัสดีครับ Mami Rine กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา react เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของวง HAPPYTAIL กัน Hanabi no Uta นะครับ บอกเลยว่าเป็นเพลงที่มามิมีชุดด้วย อุ๊ย อุ๊ย ซึ่งเอกจะบอกมากว่าก่อนหน้านั้นนะคะ คือหนูอะวันนี้คือหนูนอนใช่ไหมหนูนอนนานมาก เพราะว่าหนูเมายา และหนูก็โดนพี่เมเนปลุกขึ้นมาว่า มามิตื่นขึ้นมา อัดคลิปเดี๋ยวนี้หนูแบบ ไม่หนูจะนอนหนูจะอยู่กับพี่เตียวพี่เตียวของหนูแต่พี่เมเนก็คือให้อัดวันแรก ซึ่งเราก็คือจะดูอยู่แล้วจะถ่ายอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ไงแต่ว่าไหนๆก็ตื่นมาแล้วเราก็มาอัดกันเลยแล้วกันนะครับผม เราจะมาเริ่มดูกันแล้ว ซึ่งไม่ตื่นเต้นมากเพราะว่า ผมแอบไปดู teaser มาแล้วมันน่ารักมาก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 พี่ๆน้องๆเพื่อนๆน่ารักมาก คือจะเรียกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคืองงมากคือมีน้องอยู่ตัวเดียว <laughs> ในวงมีน้องหนูอยู่ตัวเดียว <laughs> ก็คืออดีต member เก่านะ ก็เลยแบบติดโบสีเขียวนิดหน่อยก็คือ ถ้าสมมติแบบในนั้นมันไม่มีที่ว่างในนั้นมีที่ว่างก็คือหนูเข้าไปเสียบให้ได้นะคะ <laughs> ถ้าในนั้นมีที่ว่างก็คือหนูเสียบได้เลยนะไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เฮ้ยตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นอะโดคิโดคิเดซิโยอะแบบ เฮ้ยจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะ อุ้ย พี่เจสวยมาก มันจะอุ้ยชุดนักเรียนน่ารัก น่ารักอ่ะ
ไปด้วยกันเถอะ ให้นั่งกังวานงานเทศกาลเริ่มขึ้นแล้วเพียงแค่ก้าว
อุ้ย น้องดูน่ารักมาก
ในค่ำคืนนี้ท้องฟ้านี้ยังคง
อุ้ยพี่บี พี่บีสวยอ่ะ MV น่ารักมากต้องเป็นแบบว่า คาวาอี้สุดคาวาอี้เกิน น้องอูตา น้อง ดอกไม้ไฟนั่นก็มาให้แม่แม่แม่เจอไกลเป็นประกายเท่าเธอ นานามีดอกไม้ไฟ อุ้ยสวยเกิน อุ้ยมีชุดกิโมโนด้วย อยากใส่อ่ะ อยากใส่อ่ะ กลับไปได้ปะขอกลับไปวงได้ปะขอกลับไปวงได้ปะ อยากใส่ชุดเนี้ยอยากใส่กิโมโนบ้างอ่ะ อุ้ย MV น่ารักมาก
งานเทศกาลในคืนนี้
MV น่ารักมาก
เป็นประกายเราความฝันมีเธอกับฉันนั้นเคียงไปเป็นลำระบำด้วยกันไหมเสียงความดังก้อง
พี่ไอยูน่ารักจั
ได้ยินไหมในค่ำคืนนี้
อยากบอกอุ๊ยรอบนี้มาจิเขามาดีนะคะ เขาแบบว่า เขาเรียกว่าอีโวมาจาก MV เก่าอ้าวมีพระจันทร์ fairy ด้วยอันนี้คือ โอ้ยพระจันทร์ fairy รอบที่แล้วดวงตะวัน fairy รอบนี้มีพระจันทร์ fairy นะคะ
ไม่ว่าไกลๆแค่ไหนไม่มีใครเป็น
อุ้ยน่ารักอุ้ยสวยทุกคนสวยมาก อุ้ยแต่ว่าที่ถ่ายรู้เลยนะคะว่าที่ไหน
สักแค่ไหนแต่ฉันก็มีแค่เธอ
แค่เธอแค่รอยยิ้มเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉัน
เอาล่ะทุกคนไปกันต่อ
เออ อุ้ยมีเล่นไฟเย็นด้วยทุกคนรู้ป่ะแต่ว่าถ้าสมมติหนูอยู่ในวงอ่ะหนูจะกลัวไฟเย็นมากไม่ยอมถ่ายนะเพราะกลัว อุ้ย รอบนี้มาจิคือได้เคชะ สวยอ่ะ
กังวลสับสนรอยยิ้มนั้นคือ
สวยเกินมันสวยเกิน
ขอให้เธอไม่ต้องกลัวเพราะรักฉันเป็นดวงดาวแม้เป็นมัวเพียงไหนแต่ฉันก็พร้อมจะไปไกลๆ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เธอ มาร่วมบรรเลงทำนองบทเพลงให้ดังไม่
อุ้ย แต่แสงสลัวข้างหลังคือกล้องมัวมากนะคุณพี่คะ คุณพี่อันนี้คือกล้องมัวนะคะ ขอนิดนึงขอนิดนึงอุ้ยพ่อนุ่มพ่อนุ่ม อุ้ยคือ
ขอให้ไม่มีน้ำตา
อันนี้คิดถึง MV ไอ้นี่แหละ MV Eve อะ อุ้ยแต่หนูชอบฟอนต์ที่เขาใช้มากเลยมันน่ารักมากเลยอะแบบ ชอบอะน่ารักอะ
ที่ดังบรรเลงดังดอกไม้ไฟ
เฮ้ย ดี
มาร่วมบรรเลงทำนองบทเพลงให้ดังไม่ไฟ
อุ้ยดีอ่ะ อุ้ยแต่ end credit รอบนี้ไม่มีอะไรแบบว่า ไม่มีอะไรหลุดๆอ้าว เฮ้ยแล้วทำไมรุ่นเรามันมีอ่ะ
บรรเลงดังดอกไม้ไฟ
เฮ้ยทำไมรุ่นเรามันมีอ่ะทำไมรุ่นเรามันมีอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่อยู่ที่ทำ หยอกหยอกหยอกเฮ้ยดีมาก เฮ้ยดีมาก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 คือตอนแรกคือคาดหวังไว้ระดับหนึ่งใช่ไหมคือเกินคาดอีกอะคือทุกคนสวยมากน่ารักมาก คืออยากเข้าไปเสียบตรงนั้นเลยอยากเข้าไปอยู่ด้วย สีเขียวยังว่างไหมคะ รับไหมคะขอแบบเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่ green มามี sexy green มาแล้วค่ะ ได้ว่าได้ว่าได้ว่าอุ้ยจะสวยมาก คือทุกคนจะบอกว่าน้องๆทุกคนน่ารักมาก เพลงนี้คือพี่แฟร์เด่นมาก เด่นมากจริงๆ สมกับเป็น center ประจำแบบเพลงมากๆ พี่อายุก็คือน่ารักมุ้งปิ๊งความชมพู มาจิก็คืออีโวตัวเองมาเยอะมาก ส่วนรุ่นใหม่พี่บีก็คือแบบหุยท่อนเดี่ยวแบบเอาอยู่นะ ท่อนเดี่ยวพี่บีเอาอยู่มาก จริง ส่วนบจกับคารินก็คือ อันนี้ก็คือแบบไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะมุมมิวก็แบบไม่แผ่วเลย ทุกคนก็คือสู้กับเพลงนี้มาก จะบอกว่าชอบฉากชุดไอเนี่ยชุดนักเรียนมาก เพราะว่าทุกคนน่ารักมาก ฉากชุดนักเรียนทุกคนน่ารักมาก คือแบบชุดวงก็น่ารัก ชุดกิโมโนะก็น่ารัก แต่คือชุดนักเรียนน่ารักมาก น่ารักมากค่ะ แบบ น่ารักอะเออดีกูดก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าใครที่อยากไปติดตามหรือดูนะคะ ก็อย่าลืมไปดูแล้วก็ติดตามกันได้นะคะ เพลง Hanabi no Uta เพิ่งปล่อยวันนี้เลยนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ขอแบบเร็วๆเลย ขอเร็วๆเลย วันนี้วันที่18นะคะ18นะครับผมเดือน7นะเออที่บอกเดือน7เพราะรู้ปะจำเดือนไม่ได้ ทุกคนรู้หรอกรู้ว่ามาไม่เคยจำวันเดือนได้เลยนะคะ ตื่นมาวันหนึ่งก็คือรู้แค่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เย่เก่งมาก good good girl จริงๆมามีอยากบอกทุกคนว่ายังไงก็ฝากติดตามเพลง Hanabi no Uta ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเพลงดีมากๆ เพลงน่ารักสุดๆ แล้วก็พี่ๆน่ารักมาก อย่าลืมฝากติดตามวง HAPPYTAIL ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ฝากติดตาม Mami Rine ด้วยนะคะมามีก็เป็นอดีต member ของวง HAPPYTAIL เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้แก๊สออกมาแล้ว ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากกดติดตาม Mami Rine ในฐานะใหม่ด้วยนะ แต่ว่า ขอแอบนิดนึงนะ คือขอแอบนิดนะ พี่แฟร์พี่แฟร์พี่แฟร์ท่อนหาหามันเสียงหืนอะมันเสียงหืนอะ ขอแซวได้ปะ <laughs> คือแบบเอ็นดูอะ เอ็นดู อันนี้คือไม่ได้บูจี้นะ อันนี้คือเอ็นดูแบบน่ารัก แต่แบบฮ่า แบบเธอเป็นอะไรอยู่มันเป็นแนวไฟ คือแบบเอ็นดูความเสียงเหินนะ รู้แหละว่าไม่ได้นอน ไม่ได้นอนใช่ไหมวันที่ไปอัดอะฮันแน่ พวกเธอไม่นอนใช่ไหม ฉันรู้นะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครที่อยากติดตามมามีนะคะ ก็ฝากติดตามได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่า TikTok IG นะคะผมแล้วก็ตอนนี้มีช่องทางใหม่นะคะ เป็น koofi สามารถไปติดตามคอนเทนต์พิเศษได้ในนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์พิเศษหรือว่าจะเป็นภาพสุดพิเศษของมามินะครับผมมี2 tier ไม่ว่าจะเป็น tier คลั่งรักหรือว่า เทียทันตะวันนะคะ ทันตะวัน 50 บาท ข้างละ 1,000 บาท ถ้าอยากรู้ว่าแตกต่างกันยังไงก็สามารถไปถามมามิในไลฟ์ได้เลยนะครับ มามิไลฟ์ทุกอาทิตย์ใน YouTube นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ช่วงนี้เปลี่ยนมาไลฟ์ในวันอังคารแล้ว แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามความสะดวกของมามินะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เธอเป็นมันแรงแต่มันแรงดอกไม่ไปอ่า เย่ เย่ จ้าอีก